ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับวันนี้ ผมก็มี ความฝันนะครับเกี่ยวกับเลขมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องฟังครับผมทิดโป้โกบึงเนียมนะครับ ก็คือนิมิตฝันนี่ก็ คือว่าผมได้ฝันเห็นงูครับ งูตัวบักยาวเลยครับก็ยาวเติบครับประมาณจัก 40-50 เมตรพุ่นละครับบักยาวเลยครับดำปื้อๆเลยครับ ครับกำลัง เขียนมาเขียนมาครับพอดีครับผมก็เลยได้จับไม้นะครับฟาด จะไปถึงหัวงูแล้วครับ ตายแอดแลดพี่น้อง เอาพี่น้องตีมาดูครับว่างูมันสิเป็นหยังบัดนี้ไม้ฟาดหัว ครับมันสิเป็นตัวใดครับแต่ว่าผมนี่ก็ ตีออกมาแล้วครับมีตัวนี้แหละครับ ก็สิมีเนาะครับเนาะ นี่ครับ97แล้วก็ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ96แล้วก็สิมี6แล้วก็สิมีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวใดอีกเนาะมึงหันเนาะเดี๋ยวนะ6 9 6 6 9 6 9 7เนาะครับเนาะ แล้วก็สิเป็น อีกตัวหนึ่งครับ ผมได้3ตัว ก็สิเป็น7 7 6ครับ นี่ครับ76ครับงวด วันที่1นะครับ วันที่1กันยาเนาะครับเนาะ กันยายน ครับ2563ครับ นี่ครับ ผมตีได้ตัวนี้แหละครับพี่น้อง97 96 76ครับ รับรองเด็ดแน่นอนครับ เพราะว่า ไม่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อครับ แล้วก็ให้ พี่น้องนะครับลองซื้อเบิ่งนะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามนะครับช่องนะครับขอฝากช่องนะครับ ครับ ทิดโป้โกบึงเนียมนะครับ ครับช่อง YouTube ของเฮานะครับเนาะ ก็ผมก็ขอยุตินะครับหรือว่าหยุดคลิป ครับใบหวยไปเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ